สวัสดีครับวันนี้สุวัสดิ์แล้วครับมาต้อนรับคุณภูลแล้วก็แฟนนะครับคุณภูลนี่มามาตามคุณพี่จันใช่ไหมฮะ
ครับผม
ที่ออสเตรเลียใช่ไหมครับตอนนี้กำลังกำลังดูอยู่นะฮะ
ครับที่ ครับ
ให้ให้คุณภูลมาดูว่าหน่อไผ่ลวกหวานเนี่ยมันหวานมันหอมจริงไหมนะวันนี้ได้ชิมหน่อสดว่าหวานไหมแล้วก็หอมไหมนะเดี๋ยวชิมให้พี่เขาดูนะครับพี่อ่ะนี่ครับหน่อนี้ครับ ลองดูครับอ่ะเปิดเลยครับ
เปิดด้วย
หักเลย
โอ้
โอเค ชิมสดๆดูเลยครับ
กินสด
มาชิมตรงนี้ครับตรงกลางๆนี่ครับมาชิมดู ให้พี่พูนให้พี่พูนชมด้วยว่ามันหวานไหม มันหอมบอ
ชิมแล้วบอกด้วยนะว่ารสชาติมันเป็นยังไง
แซ่บปะ
หวานครับ
หวานไหมครับ
หวานครับ
ให้แฟนชิมดู พอดีพี่จันอยู่ออสเตรเลียใช่ไหมครับเขาสั่งให้คุณพูนมามาดูว่ามันไผ่ลวกหวานหวานจริงไหม
ครับ ครับผม ครับผม
ไร่สุขสวัสดิ์ตัวบอ
หวาน
หวานจริงครับ
บอตัวเนาะ
วัตถุครับ
หวานครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูที่ว่ามันหวานมันอร่อยเดี๋ยวไปดูพาไปดูที่กระแตกระรอกมันกินแล้วก็ไก่มันจิกกินครับตามไปดูครับ
ครับหวาน
นี่เห็นไหม ที่ว่าไก่จิก นี่ครับเห็นบอลนี่ อันนี้พวกนี้ครอบครอบครอบไม่ทัน นี่มา
ชอบไม่ทัน
ครอบไม่ทันใช่มันจิกกินก่อนนี่ ก็ตอนนี้มันอยู่ที่กระท่อมนะครับต้อนรับลูกค้าเรานะครับก็ตอนนี้ผมนี่ผมจะแพ็คต้นไผ่ส่งลูกค้าด้วยนะครับไผ่ลวกหวาน นี่ครับหน่อไผ่ลวกหวานที่ เราต้มเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะให้คุณภูลนะครับเป็นตัวแทนชิมนะครับให้คุณพี่ พี่จันนะครับออสเตรเลียนะครับดูว่าหวานไหมอ่าลองชิมดูครับหวานหวานไหมหวานหอมไหม อ่ามัน ตัดได้ครับตัดได้ต้มสุกแล้วเผาสุกนะครับมันจะหอมถ้าเผาจะหอมมากครับ
โอ้หอมหอม คือข้าวโพดหวานเลยครับ คือข้าวโพดหวานเลย
คนละรสชาติเลยแม่นบ่
เออคนละรสชาติครับ
ครับเดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูว่า
แซ่บแม่ หอม
กับตัวบงหวานเป็นไงบ้างกับหน่อบงหวานหวานไหมครับ
หวาน
หวาน
หน่อหน่อสดตัวลวกหวานกับบงหวานอันไหนหวานกว่ากันครับที่เคยชิมมา
อันอันนี้แซ่บก่อน
โลกหวาน โลกหวานอร่อยกว่าครับ
ลวกลวกหวานหน่อสดจะอร่อยกว่าแล้วหน่อหน่อต้มอะครับหน่อต้มอะ
หอต้มก็อร่อยกว่า
หน่อต้มอร่อยกว่า
คนละรสชาติจ้ะ
หวานหอมเหมือนข้าวโพดไหมครับ
จ้ะ
เหมือนเหมือนข้าวโพดหวานเลยครับ
เหมือนข้าวโพดหวานใช่ไหมบอกบอกพี่จันด้วยบอกพี่จันด้วยบอกหวานบอ
หอมหวาน
พี่จันกำลัง
หอมหวาน
พี่จันกำลังดูนะครับดูดู ดูอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ
เหมือนเหมือนข้าวโพดหวานเลยอะ
อันนี้ อันนี้เราก็ฝากหน่อสดด้วยนะครับนี่ฝากหน่อสดด้วยเอาไปชิมที่บ้านนะครับ ต้มสุกทั้งเปลือกเผาสุกทั้งเปลือกนะครับ มันจะหวานหอมเหมือนกับข้าวโพดข้าวโพดต้มข้าวโพดปิ้งนะครับ
เออ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จันนะครับ อยู่ออสเตรเลียนะครับ ที่แนะนำคุณภูลให้มาเยี่ยมเรานะครับ แล้วก็มาร่วมพิสูจน์ชิมไผ่ลวกหวานว่าหวานว่าหอมไหมไม่ได้สนใจในการปลูกไผ่นะครับ อยากชิมหน่อไม้ที่มีรสหวานหอมเหมือนข้าวโพดต้มนะครับ ก็มาที่เราได้นะครับ ที่ไร่สุขวัดบ้านห้วยเดือตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับยินดีต้อนรับทุกครอบครัวครับ ก่อนจะมาก็โทรมาก่อนที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า วันนี้ขอบคุณพี่จันนะครับออสเตรเลียนะครับพี่แล้วก็ขอบคุณคุณภูลและครอบครัวครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
หวานหอมบอ หอมคืออย่าง
หอมเปียก
ฮะ อย่างนะ หอมคืออย่างนะ
หอมคือหยัง
กินทอดเปียกก็เลย
ยินหยอดเปลือก อย่าให้แม่ให้เผาอยู่บ้านเนอะเผาเผาไอ้สุกๆเลยนะครับมันจะมันจะยิ่งหวานยิ่งหอมเลยถ้าเผาสุก ต้มนี่มันยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเผาสุกก็ยิ่งหอม อ่ะเดี๋ยวจะพาไปโซนท่องเที่ยวครับ